สวัสดีครับ วันนี้ก็ <coughs> มาติดตามผลการตัดแต่ง กิ่งของน้องมังคุด นี่ในทรงพุ่มนะฮะโปร่ง กิ่งเล็กกิ่งน้อยตัดลงมากองที่โคนต้นหมด <coughs> กิ่งใหญ่ๆก็เอาออกข้างนอก กิ่งเล็กๆใบต่างๆเนี่ยมากองที่โคนต้น ปุ๋ยเราไม่ได้ไปไหนนะฮะ ก็กลับมาสู่ดินเหมือนเดิม ดูครับ ตัดยอดเปิดทรงพุ่ม ยกทรงพุ่ม น้องเขาสวยผิดหูผิดตาเลยครับ ทีนี้เรา ตัดแต่งน้องอย่างสวยงามนะครับ หวังว่าปีหน้าน้องคง ตอบแทน ให้กับเจ้าของสวนบ้าง กิ่งในทรงพุ่มนั่นก็เอาออกหมดเลยฮะ กิ่งที่ออกนอกทรงพุ่มนั้นถึงจะไว้ มังคุดแปลงนี้ก็ได้ตัดยอดทุกต้นแล้วฮะ ความสูงที่5 เมตร มีแต่แขนงขึ้นมาใหม่ก็ เพื่อเป็นร่มเงาไม่ให้กิ่งมันสัมผัสกับแสงแดดมากเกินไปจะทำให้ กิ่งที่ถูกกับแสงแดดจะตายนึ่ง ครับหลังการตัดแต่งก็คงจะต้อง ใส่ปุ๋ยนะครับ ลองดูดินฟ้าอากาศเพราะในช่วง เดือนพฤศจิกาเนี่ยเป็น ฤดูฝนของภาคใต้ตอนล่างนะครับ แต่ว่าถ้ามีจังหวะใส่ได้ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ มังคุดจะได้ เตรียมเนื้อเตรียมตัวได้อย่างสมบูรณ์ ก่อนถึงฤดูกาล ติดดอกออกผล วันนี้ก็นำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ อยากจะเชิญชวนให้เจ้าของสวนอื่นๆนะฮะ ได้ดูแลน้องมังคุด กันทุกๆสวนนะฮะ เมื่อตัดแขนงกิ่งเล็กกิ่งน้อยออกนี่ครับจะทำให้ลูกสมบูรณ์สม่ำเสมอ มังคุดจะได้ลูกมาตรฐานนะฮะ ถ้าปล่อยให้แขนงติดลูกด้วยแล้วก็ลูกจะเล็กไม่สวย โอเคครับวันนี้ก็นำเสนอเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ